สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูรถอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ เราก็ยังเรียนในหน่วยจังหวัดนครปฐมอยู่ แต่คุณครูจะพาเด็กมาเรียนเรื่องชุมชนของเรา แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรานะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงชุมชนน่าอยู่ เราไปร้องเพลงนี้พร้อมกันเลยค่ะ คุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
เด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆร้องได้ เด็กๆไปร้องพร้อมคุณครูเลยค่ะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ชุมชนของเราชื่อว่าชุมชนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ชุมชนของเราชื่อว่าชุมชนสามงามนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าชุมชนของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ คุณครูก็มีภาพบุคคลและสถานที่สำคัญมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะรับชมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมภาพแรกกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นบุคคลในภาพนี้ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าบุคคลในภาพนี้คือใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ บุคคลนี้คือนายอำเภอดอนตูมของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาพนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือสถานีตำรวจอำเภอดอนตูมนั่นเองนะคะ และที่เด็กๆต้องทราบกันเลยนะคะ บุคคลนี้คือหลวงปู่เต๋ เจ้ารักษาการเจ้าอาวาสวัดสามงามของเรานั่นเองนะคะ ท่านได้เป็นคนสร้างโรงเรียนวัดสามงามของเราขึ้นมานะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าชุมชนวัดสามงามของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ไหนเด็กๆลองบอกคุณครูซิว่า ภาพที่คุณครูให้เด็กๆดูมีภาพอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงหมดเวลาแล้วมาฝากเด็กๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มผมกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye